สวัสดีครับ อีกนิดเดียว อี พี นี้พบกับอุปกรณ์ใหม่ ที่เราจะใช้ในการ เดินดอยหลวงเชียงดาว และ แม่เงา หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ มาดูกันว่ารอบนี้เราได้อุปกรณ์อะไร และเราจะใช้มันยังไง ในทริปนี้ครับ เรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์ชิ้นแรกหลังจากที่ทริปก่อนเนี่ยเรานอนเปลนะครับ ก็ต้องเริ่มจาก เปลี่ยนจากเปลเป็นเต็นท์ก่อน เพราะว่าอุทยานที่เรากำลังจะไปเนี่ย ไม่มีพื้นที่สำหรับผูกเปลนะครับ แล้วก็อาจจะต้องเข้าป่าลึกนะครับ เพราะทั้งสองทริปเนี่ยเราต้องอนุรักษ์ธรรมชาติทั้งคู่นะครับ เริ่มต้นนะครับ ชิ้นแรกก็คือเต็นท์ด้านหลังของเรานะครับ ที่เรา ถอยมาใหม่ๆล่าสุดนะครับก็คือเจ้า Nordic Harland ทู พอยต์ ทู Lightweight นะครับ ซึ่งมีความหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับ เป็นเต็นท์ที่เบามากนะครับ อุปกรณ์ทุกๆอย่างนะครับ ดู เขาเรียกว่า บอบบางแต่คงทนใช้งานได้จริง เดี๋ยวผมให้ดูความพิเศษของเต็นท์เจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ เริ่มต้นก็คือ ตรงนี้เลย ต้องบอกว่าผมเนี่ยเลือกใช้เต็นท์เจ้าเนี่ยเพราะ เพราะช้อยนี้เลยนะครับ เพราะว่าไอ้เต็นท์สองอันนี้มันบวกกันนะครับ ก็คือ ฝั่งที่เอาไว้ กันหนาว นะครับ อันเนี้ยถ้าหนาวนะครับ ก็ รูดซิปนะครับ ให้เจ้าสองอันเนี้ย ติดกันอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าร้อนนะครับ หรือว่าอยากจะ สนทนานะครับ กับคนข้างนอก เราก็รูดสีเหลืองออกนะครับ เหลือแค่มุ้งเอาไว้กันยุงอย่างเดียว นะฮะต้องบอกงี้ว่า เริ่มต้นเรามีตัวเทียบนะครับ ก็คือเจ้า Telemark นะครับ เหมือนกันนะครับ เจ้าตัว Telemark Lightweight เหมือนกัน ราคาประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท ตัวนี้ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ แต่ว่าจุดอ่อนของเจ้า Telemark เนี่ยก็คือเป็นเต็นท์ที่เอาไว้กางเฉพาะบนดอยอย่างเดียว หรือว่าเป็นพื้นที่ที่หนาวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีรูระบายอากาศ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถ ระบายอากาศหรือว่าปล่อยให้ลมเข้ามาข้างในได้นะครับ ทำให้ไม่ร้อนจนเกินไป คนไม่แออัดจนเกินไป เหมาะสมมากๆครับ สำหรับคนที่ จะไปเดินทางไกลหรือว่าที่ต่ำที่สูง สามารถ ทนแรงลมได้ดี เพราะว่าเป็น ทรงอุโมงค์นะครับ มีพื้นที่ให้ลม ลอดออกได้ด้านนี้นะครับ ทำให้เต็นท์ไม่โยกเยกไปมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราต้องกางเต็นท์ให้ถูกทิศทางลมนะครับ มาถึงชิ้นที่สองครับทุกคนนะครับ เราอยู่กับเจ้า Thermarest Chorus นะครับ ศูนย์องศานะครับ หรือว่าเป็นถุงนอนหรือจะเรียกว่าผ้าห่มก็ได้ เหตุผลเดียวนะครับที่ผมเลือกเจ้าคอรัสมาเนี่ยเพราะว่า เจ้าถุงนอนอันนี้หรือจะเรียกว่าผ้าห่มก็ได้อย่างเงี้ยนะฮะมันสามารถทนอุณหภูมิที่สบายๆ comfort อยู่ที่ประมาณเจ็ดองศา ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่ในบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเจอในอุณหภูมินี้อยู่แล้วแม้กระทั่งยอดดอยที่ ที่สูงที่สุดอย่างอินทนนท์อย่างเงี้ย ก็เคยเจออยู่ที่ประมาณสักสี่องศาห้าองศาเพราะฉะนั้นเนี่ย comfort อยู่ที่เจ็ดองศาแต่สามารถรับได้ถึงศูนย์องศานั่นเองนะครับเอาออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ มีกระดุมนะครับ ปิดอยู่ข้างบนตรงนี้ นะฮะเอาไว้ดึงออกนะครับสามารถใช้เป็นผ้าห่มได้นะครับก็คืออย่างนี้เลย เป็นถุงนอนนะครับไม่ได้ทรงมัมมี่หรือทรงอะไรต่างๆนะครับเพราะว่ามีข้างล่างเนี่ยเอาไว้ รัดกับเจ้าแผ่นรองนอนด้านล่างได้อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ใช้ในการห่ม ใช้เป็นผ้าห่มนี้ได้นะครับข้างหลังเนี่ยมีตัวรัดกับ แผ่นรองนอนเหมือนกันนะครับเอาตัวเข้าไปข้างในนะฮะแล้วก็รูดซิปขึ้นมา ยันหัวไหล่นะครับโผล่มาแค่หน้านะครับสำหรับที่หนาวๆก็คงโอเคแต่ว่าสำหรับที่ที่ร้อนเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้เราร้อนนะครับเราก็จะ ใช้ชีวิตไม่สบายนะครับสำหรับผมเนี่ยต้อง เปิดได้ทั้งหมดอย่างนี้นะครับเพื่อความสะดวกสบาย มาดู แผ่นรองนอนกันบ้างนะครับเลือกใช้เจ้า Neo Air นะครับคืออ่า Thermarest เหมือนกันนะครับ ถุงนอนนะครับ Thermarest แผ่นรองนอนก็ต้อง Thermarest นะฮะ น้ำหนักอยู่แค่ประมาณที่สี่ร้อยกรัมนะ คือตรงนี้เดี๋ยวกำลังคิดว่า จะต้องซื้อเครื่องเป่าลมหรือเปล่า <laughs> ไม่งั้นเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยนะ ดูดิเป่าหนึ่งทีเนี่ยกว่าจะออกอ่ะอ่ะเดี๋ยวดู เป่าเสร็จ แล้วจะเป็นแบบนี้ครับ เอ้ย โอ้โหมานะฮะเจ้า Thermarest นะครับ Neo Air ของเรารูปทรงเนี่ยความหนาเนี่ยก็จะประมาณสักสี่นิ้วได้มั้งประมาณสี่ สี่นิ้วได้นะฮะ แล้วก็บางนะครับคือเราในเห็นข้างในเลยคือถ้าส่องไฟเนี่ยจะเห็นเพราะว่าเป็นรุ่นที่เบาที่สุดแล้วนะครับ การนอนเนี่ยเนี่ยมันจะมีเสียงแบบนี้หน่อย แล้วเราก็ลงมานอนแบบนี้ครับ แน่นอนว่าเราไม่ต้องห่วงนะครับว่า เจ้าแผ่นรองนอนนี้มันจะรั่วนะครับเพราะว่ายังไงเรามีฟุตปรินท์เนี่ยรองเจ้าเต็นท์ไว้อีกหนึ่งชั้นอยู่แล้ว เราแลกมากับความเบานะครับที่สามร้อยเจ็ดสิบกรัมนะครับบวกกับ การที่เราเติมลมเข้าไปง่ายและเอาลมออกง่าย สบายจริงๆครับ เจ้า Thermarest Neo Air เรามีเต็นท์แล้ว เรามีถุงนอนผ้าห่มแล้ว และเราก็มีแผ่นรองนอนแล้ว สิ่งเดียวที่เรายังขาดไป นั่นก็คือเจ้าหมอนครับ เราอยู่กับเจ้า Thermarest Airhead นะครับ Pillow Size L นะครับ ซึ่งเป็นหมอนเป่าลมขนาดเล็ก น้ำหนักเบานะครับ ความหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สองร้อย กรัมเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป่าลมเสร็จแล้ว เป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็เป็นผ้านะครับที่ให้ความนุ่มนะครับ ให้สัมผัสที่รู้สึกถึงหมอนที่บ้านจริงๆนะครับ ไม่ใช่เป็นเหมือนหมอนรองคอเวลาเราขึ้นไปบนเครื่องหลับนะครับ หรือแม้กระทั่งข้างในนะครับที่เป็นตัวเจ้าฟองลมแบบนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนข้างในได้ในวันที่รั่วซึมหมดอายุ สนราคาอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทประมาณนี้ หลังจากเก็บทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็จะเหลือชิ้นเท่านี้นะฮะ นี่สามอย่างนะครับผม สาเหตุที่ผมเลือกรูทนะครับ ดอยหลวงเชียงดาวเนี่ย เพราะว่ายูเนสโกนะครับ ก็รองรับแล้วให้ดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยอยู่ในเรียกว่าเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ ที่ยูเนสโกรับรองให้มีเกี่ยวกับพืชพันธุ์หายากนะครับ ก็รูทนี้จะเป็นรูทที่แตกต่างจากการเดินป่าของรูทอื่นๆในประเทศไทย เพราะว่าที่เนี่ยก่อนที่เราจะขึ้นเดินเนี่ยต้องมีการไปศึกษาเรียนรู้จากเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ น่าจะประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมง หนึ่ง วันก่อนเดินทาง เขาจะแนะนำว่าพืชต่างๆ ห้ามไปเด็ด ห้ามไปหยิบ ความจริงก็ควรจะไม่เด็ดไม่หยิบทุกที่นะฮะ แต่ว่าที่เนี่ยมันเรียกว่าหายากมากๆนะครับ พืชต่างๆเนี่ยขึ้นเฉพาะที่นี่นะครับ สมุนไพรดีๆต่างๆเนี่ยขึ้นเฉพาะที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะ educate ให้กับนักเดินป่าทุกคนนะครับว่าห้ามไปยุ่งเกี่ยวนะครับกับพืชต่างๆ เช่นนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยรูทนี้เลยเป็นรูทที่ผมเลือกนะครับ เพราะว่ารายการอีกนิดเดียวเราเนี่ยพยายามจะไปรูทต่างๆที่เดินยากๆไปยากๆนะครับ แต่ว่ารูทนี้ต้องยอมให้กับยูเนสโกจริงๆ เพราะว่ายังเป็นเส้นทางเดียวนะครับ ที่เราจะได้ขึ้นไปที่ดอยหลวงเชียงดาวครับ ส่วนอีกรูทหนึ่งนะครับ นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติขุนน้ำแม่เงานะครับ ต้องบอกว่าเส้นนี้เนี่ยปัจจุบันทาง Thailand Outdoor หรือว่า f e r a v e n Thailand อย่างเงี้ยนะครับ ก็จัดรูทเนี้ยเป็นครั้งครั้งที่สามนะนะครับ ต้องบอกว่ารอบนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ที่จะจัดสำหรับ หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลเมตร เพราะว่าปกติตอนนี้วิสาหกิจชุมชนเนี่ยหลังจากที่ Thailand Outdoor ไปจัดเนี่ยเขาก็เหมือนกับเรียนรู้นะครับให้ วิสาหกิจชุมชนเนี่ยสามารถนำนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปเที่ยวในแม่เงาได้แล้ว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีอยู่สองรูทนั่นก็คือรูทแรกครึ่งแรกก็คือห้าสิบกิโลนะครับ ครึ่งหลังเนี่ยก็จะเป็นอีกห้าสิบเอ็ดกิโล เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวในครึ่งแรกห้าสิบกิโลได้นะครับ แล้วก็ล่องแพกลับมาได้อีกห้าสิบกิโลนะครับ ก็มีการท่องเที่ยวหลายอย่างนะครับ จะนั่งรถกลับก็ได้ หรือจะล่องแพกลับก็ได้ มีค่าล่องแพอีกแปดร้อยบาทต่อคนนะครับ หรือว่ารูทที่ผมกำลังจะไปเนี่ยคือต่ออีกห้าสิบเอ็ดกิโลนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าห้าสิบกิโลแรกเนี่ย หลายๆท่านก็บอกว่าสวยงามนะครับ ส่วนอีกห้าสิบเอ็ดกิโลหลังเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับผืนป่านะครับ ก็เราก็จะไปอยู่ในป่านะครับ อาจจะไม่ได้อยู่บนดอยนะครับ อาจจะกางเต็นท์ในป่า แล้วก็ไม่ได้เห็นอะไรมากมาย แต่เราจะได้อยู่กับธรรมชาติที่แท้จริงนะครับ แล้วก็ตัดขาดจากโลกภายนอกใช้ชีวิตนะครับ เรียนรู้อยู่กับดินอยู่กับพื้นป่าพื้นน้ำต้นน้ำของแม่เงาจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ถือว่าเรียกว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้าย แต่ว่าไม่แน่เนี่ยอนาคตอีกสิบปีอะไรเงี้ยเราอาจจะจัดอีกก็ได้ แต่ว่าเราก็รีบที่จะไปก่อนนะครับ ก็หนึ่งร้อยหนึ่งกิโลรูทนี้นะครับ ขุนน้ำแม่เงา กับเซตนี้นะครับ เทมาเรสนะครับ แล้วก็เจ้า Nordic Highland นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ อีกนิดเดียวก็มารีวิวอุปกรณ์ที่เราเตรียมพร้อมสำหรับทริปต่อไปของเรา เดี๋ยวทริปหน้าน่าจะเป็นทริปที่เราไปอุทยานแห่งชาติดอยหลวงเชียงดาว ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วย แล้วเราจะตามหาเส้นทางเดินยากๆ เส้นทางเดินที่หลายคนไม่ค่อยไปกัน หรือต่อให้ไปเราก็จะเอ็กซ์ตร้าเส้นทางเพิ่มให้อีก เจอกันครับ กับอีกนิดเดียว แต่มันไม่ควรมาเสียเวลาแบบนี้ หลังจากเมื่อกี้ที่ได้ลองใช้เอาปากเป่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ
สภาพก็เป็นเนี้ย
จะควรจะซื้อเครื่อง ก็ถ้าไม่ใช้ไอ้นี่ก็พันเจ็ดอ่ะ อีกทีหนึ่งได้จะพอ
เครื่องคือเอามาเป่าอันนี้เดียวอ่ะ
เป่าแล้วก็ดูดออก โอเค
เป็นยัง
ดึง